สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่ตอนนี้กลับมามากขึ้นนะครับก็ส่งผลให้ประชาชนเริ่มไปตามร้านขายยากันมากขึ้น นักข่าวไปสำรวจร้านขายยาหลายแห่งในเขตตัวเมืองจังหวัดเชียงราย ไปพบว่ามีคนมาใช้บริการตลอดทั้งวันนะครับส่วนใหญ่ก็มาเลือกซื้อสินค้าที่เกี่ยวกับการป้องกันและการรักษาโควิด-19 อย่างเช่นชุดตรวจ ATK แล้วก็เจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยยาฟ้าทลายโจรยาลดไข้ยาแก้อักเสบแล้วก็ยาแก้เจ็บคอเป็นต้น เจ้าของร้านขายยาแห่งหนึ่งเขาเล่าว่าช่วงนี้มีลูกค้ามาเลือกซื้อสินค้าในกลุ่มนี้มากขึ้นกว่า50%เลยครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากการที่เดินทางเข้าออกในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะครับอาจจะวางแผนไปเที่ยวในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้กลัวว่าเดี๋ยวสินค้ามันจะขาดตลาดเหมือนกับช่วงที่มีการแพร่ระบาดดังนั้นก็เลยมาซื้อเอาไว้ก่อนเป็นการป้องกันแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมนั่นเองครับ
จากที่หายไปก็ขึ้นมาอีกสักประมาณ 50% น่าจะได้ค่ะ เพราะอัตราการซื้อฟ้าทะลายโจรซื้อแมส
อืม
ในร้านเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะฟ้าทะลายโจรเห็นชัดเลยค่ะกับพวก
ครับ อืมฮึ
สองสามอย่างที่เกี่ยวกับการใช้การในการรักษาโควิดนะคะ
ทางคุณสุภลักษณ์ยังบอกด้วยว่าช่วงนี้ผู้คนไม่ค่อยกลัวการระบาดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับพอติดเชื้อก็จะมาซื้อยากินเองครับรักษาตามอาการแต่ทางร้านเองก็ยังมีมาตรการป้องกันด้วยการสวมหน้ากากอนามัยขณะให้บริการเว้นระยะห่างแล้วก็ทำความสะอาดประตูหน้าร้านบ่อยๆส่วนที่พิษณุโลกครับเภสัชกรประจำสถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชนคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรก็จัดเตรียมยาและก็เวชภัณฑ์เพื่อรองรับสถานการณ์โควิด-19 และตอนนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันอยู่นะครับเพราะว่าถ้าสังเกตคนในพื้นที่เองก็ยังตื่นตัวตรวจหาเชื้อโควิด-19 ด้วยตัวเองครับถ้าอาการเล็กน้อยก็ตรวจ ATK เพื่อยืนยันผลเพื่อความสบายใจแล้วก็รักษาตัวถ้าเป็นช่วงหยุดยาวก่อนออกเดินทางไปท่องเที่ยวซึ่งทางเภสัชกรบอกว่าก็จะมีคนเนี่ยตื่นตัวมาซื้อของกันมากขึ้นนะครับและถ้าหากว่ากรณีพบการติดเชื้อเนี่ยก็สามารถมาขอรับยาฟรีจากทางสปสช.ได้แต่จะต้องลงทะเบียนเข้าระบบก่อนครับ
ไปตรวจด้วยตัวเองอะค่ะก็ยังมีอยู่เรื่อยๆแล้วก็ประชาชนมีความตระหนักในการที่จะตรวจ ATK ด้วยตัวเองแล้วก็ในกรณีที่เป็นการเจ็บป่วยเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประชาชนก็มักจะนึกถึงเรื่องของการติดโควิดก็มักจะมาหาซื้อ ATK ไปติดไว้เพื่อตรวจเพื่อความสบายใจค่ะก็ยังถือได้ว่ามีความตื่นตัวอยู่เรื่อยๆค่ะ
สถานการณ์โควิด-19 ที่พิษณุโลกสัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 เสียชีวิต 2 คนนะครับอยู่ในอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบางระกำระหว่าง 27 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคมที่ผ่านมาพิษณุโลกเนี่ยเจอผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่ 1,091 คนครับ